น่าออกฮะแล้วตัวโจก
แม่
ฮะละตลกเนื้อชินจัง
เสียงดี
ฮะละไม่ชอบฮะก็อย่าชังอลานชาย ร้องดีไว้ไง
ก็ร้องดีสิ
ถ้าเป็นพระเอกในจบเลยนะเนี่ยกูนะ
โอ้โหจบจบตั้งแต่ล้ำออกแล้วมึงเนี่ย
ออกแล้วตัวโจก ตลกชินจัง ฮะละไม่ชอบฮะก็อย่าชังฮะลานชาย ฮะลานลุงณัฐวุฒิฮะแต่เป็นบุตรพ่อสวาย ปู่ย่าตายายเห็นอยู่
มึงจะฮือทำไมแล้วเนี่ย
งานนี้มารวม
ขอบคุณรางวัลอะไร
ฮะละมารวมแหล่ง น่าทรงวิญญาณฮะลุงแดงและเทวดา ฮะเลยงานแบบนี้ไม่อยากให้มีเลยนะ ผมไม่อยากฮะละจะมาร่วมหมู่ ฮะหลับเมื่อกลางวัน ละผมฝันไปว่า ฮะหลับเมื่อกลางวัน ผมฝันไปว่า ลุงแดงมาหานั่งหาว เดินมาตาช่ำ
เป็นไง
หาหลับเมื่อกลางวัน
ยังไงอ่ะ
นี่กูฝันไปว่า
มึงฝันเหรอ
ฮาละลุงแดงฮาละมาหานั่งหาว
มาหาเลย
ตาช่ำดูดกัญชามาตั้งแต่เช้า
ชอบไง
เขาบ่นฮะละว่าเขาขาดคู่
อ้าวขาดยังไง
นี่เขาอยากได้โจ๊กฮะละตลกคู่ใจ
ใครเนี่ย
นึกเป็นห่วงฮะลุงไข่และทองคำ
ไปถึงนู่นเชียว
ใช่ถูกต้อง
คู่ใจเขาเลย
อืม ฮะละเขาอยากได้โจ๊กฮะละตลกคู่ใจ
เป็นไงอ่ะ
ฮะลานนึกเป็นห่วงฮะลุงไข่และทองคำนี่ลุงแดงมาเยา ฮะตัวเขามายำ
บอกเลย
แต่ว่าไม่มีนามชื่อโน
ไม่มีมึงด้วย
เขาบอกถ้าได้ลุงเอิญ
เป็นไง
ก็เมากันเพลินสิอ้าวถ้าไม่ได้เขาจะเอาไก่อู
แล้วเข้าใจเลือกกันเนี่ย
ขาเดียวกัน